สวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับอ่าสวัสดีนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่ะอันนั้นจะเป็นคลิปแรกของปีนี้เนาะ ก็คือปีนี้ก็คือหนึ่งนักตกปลาหลายๆท่านนะครับเดี๋ยวนี้คือซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ตาม เราก็จะมีหมายตกปลามาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในการทำความเข้าใจของหมายตกปลานั้น นอกเหนือจากการที่เรามีหมายอยู่แล้ว นะครับ คือหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าในหมายอาจจะเป็นทั้งกองจริงกองเทียม หลุมดอนดาน เราก็เรียกว่าหมายทั้งหมด หรือบางทีอาจจะเป็นซังแต่ซังมันก็จะมีการเคลื่อนที่ บางทีเรือประมงเขาวางไว้ปีนี้ฤดูกาลนี้ไม่ดีเขาอาจจะลาก บางทีเราเข้าไปเลยปั๊บมันมีแค่หมายอยู่ในจอ แต่ตำแหน่งกองมันเคลื่อน แต่บางอย่างเมื่อมีกอซังลักษณะบริเวณนั้นอาจจะมีเชื้ออยู่แล้ว เราอาจจะไล่หาเชื้ออีกทีนึง นี่คือข้อสำคัญในการที่ว่านอกเหนือจากการที่เรามีหมายตกปลาเราต้องเข้าใจว่าหมายมันประกอบด้วยคำคำว่าหมายคำว่าหนึ่งหมายมันประกอบด้วยหลายๆอย่างนะครับ เมื่อประกอบเรื่องของหมายแล้ว เรื่องของลมในแต่ละวัน เรื่องของน้ำในแต่ละวันก็มีส่วนทั้งหมดที่การที่เราจะพาอุปกรณ์พาเรือเราเข้าไปยังหมายนั้น ให้ใกล้เคียงหรือตรงที่สุดนะครับ เรือกินน้ำลึก เรือกินน้ำตื้นมีผลทั้งหมด เรือกินน้ำลึก เราอาจจะให้น้ำหนักเรื่องของน้ำ เรือกินน้ำตื้น เราอาจจะให้น้ำหนักเรื่องของลม ลมมาทางไหนขึ้นสวนลม เพื่อจะพยายามไหลเรือเข้ามาให้ตรงหมายให้มากที่สุด ใช้ จี พี เอส แล้วหลายๆท่านลืมแต่การลืมของท่านที่ผมเอามานำมาเสนอ เราไม่ได้เป็นการซ้ำเติม เพราะทุกคนสามารถพลาด แม้กระทั่งผมเองก็ตามพลาดได้พลั้งเผลอได้นะครับเราควรซูม ในการถ้าเกิดบางท่านตั้งค่าเป็นเมตร อาจจะซูมอยู่ อันนี้อันนี้ทำสไตล์ผมเนาะแต่บางท่านอาจจะใช้อีกแบบนึง เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่เป้าหมายคือการที่จะนำเรือไหลไปหากอง ให้ใกล้ให้เบียด ใกล้ชิดที่สุดมากไปดีก็เกี่ยวหินเนาะ อ่าเทคนิคของแต่ละท่าน เราจะไม่พูดถึงว่าผมทำอย่างนี้ ของผมทำแบบนู้น ของผมทำแบบนี้ แต่เราเอาปลายทางว่าเราจะพยายามไหลเรือเข้าหา หมายของเราให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เราก็ต้อง เลือกดูนะครับว่าเรือเราเป็นแบบไหน แต่มันก็มีตัวช่วย ซึ่งตัวช่วยนี้มันอาจจะเกะกะในจอ ก็คือเทรคหรือในเรือประมงชาวประมงเรียกว่าขี้เส้นขี้น้ำ เราขึ้นไปรอบแรกนะครับปุ๊บเราอาจจะพยายามไหลเข้าหากองได้ไม่เป๊ะ แต่รอบที่สองเราก็จะรู้แล้วว่า เรือเราไหลแบบไหนมาทางไหนทิศทางไหน ที่จะสามารถทำให้เราเข้าหากองได้ เพราะว่าเรามีเทรคปล่อยไว้ในจอ มันเกะกะทริปต่อไปเราค่อยลบก็ได้ นะครับ และมันจะเป็นตัวช่วยได้ว่าเรามีหมายเยอะ เอ๊ะวันนี้เที่ยวเมื่อวานไปตรงไหนบ้าง แต่พอเราซูมเข้าไปในจอเห็นโอ้มีเส้นขี้น้ำบริเวณนี้ เราก็สามารถจำได้ว่าเมื่อวานทริปก่อนนู้นเรามาจุดนี้บริเวณนี้อ่าเราอาจจะเก็บไว้ก่อนโรยน้ำให้มันเลอะเทอะก่อนเราค่อยเคลียร์ทีนึง ทุกแบรนด์ก็สามารถทำได้เนาะ ทีนี้ครับพอเรารู้แล้วว่าวันนี้เราจะไปกองไหนอุปกรณ์ sounder วันที่ลมแรง วันที่ลมไม่แรง sounder จับภาพต่างกันไหมต่างกันแน่นอนนะครับ น้ำมีตะกอน sounder ก็จับได้เพราะ sounder เป็นสัญญาณโซน่าไม่เหมือนกล้องวงจรปิดที่ว่าเหมือนกับตาเราถ้าวันนี้ แว่นผมไม่ได้เช็ดโอ้โหมองยาก วันนี้ผมขัดแว่นมามองได้ง่ายมากแต่สัญญาณ sounder ไม่ได้เป็นอย่างนั้นถึงแว่นจะขุ่นไม่เห็นสัญญาณโซน่าก็สามารถลอดไปได้แต่เมื่อลอดได้ในขณะนี้น้ำมีตะกอนเยอะ นะครับมันก็จะปรากฏขึ้นทั้งจอเราก็ต้องมีวิธีการปรับลงไปทำอย่างไรบ้างเหล่านั้นผมก็จะมีข้อมูล ในแต่ละยี่ห้อเพราะผมทำหลายยี่ห้อเนาะผมไม่ได้ขึ้นตรงกับยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดสำนักหนึ่งสำนักใดนะครับผมทำทุกยี่ห้อทำทุกแบรนด์นะครับ แต่ละสำนักก็จะมีความเด่นที่ต่างกันไป อยู่ที่ท่านจะชอบว่ายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้แบบไหนโดนใจท่านนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราใช้เข้าใจอุปกรณ์โอ้มีหมายเต็มเต็มเต็มตาเลยนะครับเราก็ต้องรู้เลยว่าส่วนหนึ่งเราทุกคนควรมีจะมีสมุดนะผมเองนะครับผมไม่เคยขาดสมุดเลยอ่ากองนี้เราได้บ่อย อาจจะจดหน่อยอ่าน้ำขึ้น ก้อนนี้กินดีมากอ่าก้อนนี้กินน้ำลงดีมาก หลายๆท่านอาจจะมีข้อมูลว่าทำไมก้อนนี้กินเฉพาะน้ำขึ้น กองนี้ทำไมกินเฉพาะน้ำลง ยกตัวอย่างง่ายๆไม่ก็คือเอาที่เราสามารถเห็นได้ดีกว่าเนาะเพราะตัวอย่างผมว่าไม่ได้ง่ายถ้าเรายังไม่เริ่มเนาะ ร้านกาแฟร้านนี้แถวบ้านครับตอนเช้าโอ้โหคนเยอะมากใครๆก็ไปนั่ง แต่พอไปสิบโมงสิบเอ็ดโมงไปแล้วโอ้โหร้านเงียบแล้ว แต่กลับกัน เมื่อเวลาสิบโมงครึ่งห้างเปิดร้านกาแฟในห้าง หลังเที่ยงเย็นคนเยอะมากยิ่งตอนห้าโมงเย็นคนยิ่งเยอะ แหล่งตกปลาเราเหมือนกันนะครับช่วงเช้ากองนี้อาจจะมีน้ำขึ้นกองนี้อาจจะดี หรือปลาบางประเภทช่วงเช้ากัดเหยื่อดีมาก สิบโมงสิบเอ็ดโมงไปแล้วเริ่ม เบาอาจจะเปลี่ยนปลาเป็นประเภทอื่น นะครับ ส่วนสำหรับบางท่านที่ตกปลา ชอบทอดสมออย่างเช่นผมผมนี่บอกเลยผมชอบทอดสมอตกเหยื่อสดมาก ทอดสมอโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่เราเรียนรู้กันได้ นะครับเรียนรู้กันได้ ต้องทำยังไงสมอไว้แบบฝั่งไหนเพื่อจะชดเชย ตรงนี้ผมก็จะมีข้อมูลแนบให้ทั้งหมดเนาะ สำหรับผู้ที่รับฟังจากผมแต่บางอย่างผมก็สามารถอธิบายท่านได้พูดคุยกันได้นะครับแต่สำหรับลูกค้าผมจะมีข้อมูลแบบละเอียดมากกว่าที่ผมลงในสื่อ นะครับผมทำข้อมูลไว้หลากหลายประเภทค่อนข้างจะหลากหลายประเภทเนาะเพราะว่า ส่วนตัวชอบอุปกรณ์เหล่านี้มากชอบเป็นทุนอยู่แล้วเพราะว่าบ้านผมเอง ครอบครัวผมเองตระกูลผมเองทำประมงมาหลายชั่วคนแต่มารุ่นผมผมไม่ได้ทำเป็นอาชีพหลักแต่ก่อนหน้านี้ที่ผมอาจจะอยู่ในสื่อผมก็ยังตกปลาขายอยู่แต่ว่าเรื่องลอบบ้านเราเน้นทำลอบดักปลาลอบน้ำลึกแต่รุ่นผมมาไม่ได้ทำแล้วเนาะผมชอบตกปลามากกว่า ซึ่งผมเองก็ไม่เคยทำรอบแต่พ่อผมทำมารอบทุกอย่างแต่ออกเรือไปด้วยทุกตลอดเพราะผมไม่ค่อยชอบรอบเท่าไหร่ผมชอบ เร้าใจด้วยการใช้เบ็ดมากกว่าประมาณนั้นนะครับ ซึ่งสามารถติดตามผมได้ทาง Facebook พิมพ์ภาษาไทยบังวุดภูเก็ตเว้นวรรค จี พี เอส ตกปลาเวลาทำงานนะครับ เวลาทำการ แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มของทุกวันยกเว้นวันไหนที่ผมออกเรือ ยกเว้นวันไหนที่ผมออกไปทดสอบอุปกรณ์อุปกรณ์โทษทีครับทดสอบอุปกรณ์ ผมก็จะพิมพ์ข้อมูลไว้ใน Facebook ทั้งหมดนะครับ ไลน์ นะครับ พิมพ์ D A W U T K ยี่สิบ A อ่ะนี่ก็คือ ไลน์ ของผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ หก ผมทำหลากหลายแบรนด์มาก นะ ซึ่งในแต่ละยี่ห้อ ใช้หัวซาวเดอร์ที่ต่างกันไปมุมต่างกันไปยี่ห้อไหนที่เหมาะกับงานของท่านตรงนี้อาจจะคุยกันหลังไมค์ผมจะมีข้อมูลแนบให้ทั้งหมดนะครับเพื่อความสบายใจของท่าน ไม่เคยใช้อุปกรณ์ อย่าได้ห่วงเป็นมือใหม่ครั้งแรกอย่าได้ห่วง เดี๋ยวนี้เราสื่อสารกันง่ายผมอยู่ภูเก็ตบางท่านอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไกลมากแต่การบริการการดูแลใกล้มากเพราะเรามีสมาร์ทโฟนกันทุกท่าน นะครับ ส่วนชาวประมงนะครับเทคโนโลยีที่มาตอบโจทย์ทำให้ตาข่ายท่าน ไปเกี่ยวกองหิน ลดน้อยลง มันเป็นข้อดีทั้งท่านและส่วนรวมหนึ่ง ซากตาข่ายไม่ไปคุมทำให้ปลาไม่มาอาศัยทำให้ปะการังพังสองท่านไม่มีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายกับการที่เอาตาข่ายไปผมมั่นใจเลยนะครับว่าทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายไม่มีใครเจตนาหรือต้องการที่จะให้ตาข่ายไปคุมแนวปะการัง แต่เมื่อเรามีเทคโนโลยีที่ช่วย ตรงนี้เดี๋ยวคุยกันนอกรอบอีกทีนึงเนาะ อ่าผมอาจจะบางวันโทรมาผมอาจจะพูดเร็วติดขัดบ้างต้องขออภัยนะเพราะว่าผมทำงานเพียงลำพังอยู่เนาะให้ข้อมูลเองทดสอบเอง อ่าปีนี้คิดว่าคาดว่าเนาะแต่ผมยังยังยังไม่มีคำตอบในอนาคตหรอกผมจะทำไปเรื่อยๆ นะครับ บี เอ็น จี กามิน ซิมราดซัมยังหรือแบรนด์อื่นๆที่จะมาในปีนี้นั่นเป็นเรื่องของอนาคต แต่ผมมีข้อมูลให้ครบ ทุกรุ่น ที่ผมเอ่ยผมมีในเรือทดสอบลำใหม่ทั้งหมดแต่บางตัวที่ ยังไม่ได้ขายผมก็ไม่ได้โฆษณาผมเก็บไว้เป็นความรู้ของผมเฉยๆ ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับผู้ที่สนใจ จี พี เอส ซาวเดอร์ เรด้า นะครับกับบังวุดภูเก็ตสวัสดีครับ